ถูกอะไรบ้างนะ ถูก ที่ถูกเวลาถูกเครื่องมือนะคะ แหล่งอาหารธรรมชาติของปลาลดลงนะคะอันนี้ต้องเพิ่มแหล่งที่อยู่อาศัยแหล่งหลบซ่อนพวกนี้เนาะ งดหาอาหารประเภทกุ้งหอยปูปลาในฤดูวางไข่อันนี้ก็คือถูกเวลาทำให้ถูกเวลา คือตอนนี้ในฤดูปกติหาเจออยู่ไหม กุ้งนี่ยังหาเจออยู่ไหม
เจอ
เจออยู่เนาะคะ
เจอเป็นมันลดลงมาก
แต่ไม่เท่าเดิม
ค่ะ
หาพันธุ์ปลามาปล่อยให้หลากหลายสายพันธุ์ พันธุ์ปลาของหนองเล็งทรายเนี่ยหลากหลายเยอะแล้วนะ ถ้ามีเท่าเดิมนะ39นี่เยอะแล้ว เคยเจอปลาเขาวันนี้พี่สงกรานต์เอามา เคยเจอปลาเขาอาจารย์เจี๊ยบเคยเจออยู่แล้วหลังจากนั้นไม่เจออีกเลย <laughs> นะคะ เคยเจอหลายอย่าง แต่ตอนนี้มันอาจจะเจอแต่นานๆเจอหรืออาจจะ ค่อยๆ พอสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปเนาะมันก็หนีไปอยู่ตรงอื่นก่อนเดี๋ยวเขาจะกลับมาไหมนะคะ ไม่ควรเอาปลาต่างถิ่นหรือว่าปลาจากที่อื่นมาปล่อยนะ มันไม่ใช่ดีนะ ถ้าเกิดจะปล่อยเนี่ยควรจะเป็นปลาที่ทางกรมประมงเขาส่งเสริมเนาะปลาที่ไม่มีพิษกับ ปลาพื้นเมืองปลาดุกเขาไม่ให้ปล่อยนะจริงๆปลาดุกเขาไม่ให้ปล่อย เพราะว่าช่วงนี้มันมีพวกดุกรัสเซียดุกลูกผสมพวกนี้กินเก่งกินเยอะแย่งอาหารนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ตรงนี้ก็คือในสิ่งที่พวกเราคิดเห็นนะคะ มันก็จะตรงกันในเรื่องของการฟื้นฟูของระบบนิเวศ แล้วก็เรื่องของฟื้นฟูทรัพยากรปลา ปลาที่หายไปโอ้ หายไปหลายชนิดอยู่นะคะ คราวนี้ขอดูอื่นๆข้อ4ข้อ4สีอะไรวะ ข้อสุดท้ายสีอะไรกันนะคะพี่เขาเขียน ชมพูไหม มีคนเขียน อ๋อ ตอนแล้งไม่มีน้ำ คิดว่าหลังจากมาตรการ การขุดลอกเนี้ยแล้วอ่ะหน้าแล้งน้ำน่าจะยังมีอยู่นะ มีไหม
ต่อไปน่าจะมีเพราะมีประตูปิด
มีประตูกั้นนะคะ มีการมีฝายมีการจัดการนะคะ การอนุรักษ์เพาะพันธุ์ปลาในฤดูวางไข่ เช่นแบ่งโซนห้ามหาปลาในบริเวณอันนี้ต้องเป็นการจัดการกันภายในแล้วเนาะคราวนี้อาจารย์เจี๊ยบทราบมาว่าอย่างนี้ ขอโทษนะคะ ใน พื้นที่หนองเลงทรายตรงนี้ค่ะ ที่เราเห็นกันนี่คือภาพของหนองเลงทรายใช่ไหมคะ หนองเลงทรายถูกจัดเป็นเขตห้ามล่า เนื้อที่ประมาณ2ใน3เนาะ3ใน4เป็นเขตห้ามล่า
สวัสดีคร
เพราะฉะนั้นพื้นที่ส่วนใหญ่หมายเลข1 หมายเลข1เป็นเขตห้ามล่า
ับไม่ได้เจอกันนานเลย
เอาความรู้จาก
คราวนี้ตรงนี้การบริหารจัดการนะคะก็ต้องพูดคุยกันเนาะอาจารย์ไม่รู้ว่ามันเข้มข้นอะไรยังไงนะคะแต่วันนี้เราจะทำการศึกษาวิจัยพื้นที่นี้ไปด้วย
สวัสดีครับ หนุ่มน้อยเข้ามาเลย
ไปนั่งเก้าอี้ไปนั่งเก้าอี้
เพื่อที่จะให้รู้นะคะเพราะปลามันก็ว่ายน้ำถึงกันเนาะคะ
ไปนั่งที่เก้าอี้ครับไปนั่งเก้าอี้ครับไปนั่งข้างในเลย
ส่วนพื้นที่ที่เป็นสาธารณประโยชน์ก็มีอยู่แค่บริเวณติดข้างล่าง
หาเก้าอี้นั่งมานั่งเลยไปนั่งข้างหน้าเลย
นะคะ 18 9 10ตรงนี้เนาะดังนั้นการจัดสรรโซนในการใช้ประโยชน์และการอนุรักษ์เนี่ยน่าจะพูดคุยกันได้นะคะ
ไป
อยากให้พัฒนาให้มันเสร็จไวๆสักทีอะเนาะไม่งั้นมันก็ไม่ เดี๋ยวตรงนั้นเสร็จตรงนี้ยังขุดนู่นนี่นั่นนี่เนาะ
วันนี้พาเด็กๆมาหาความรู้ด้วยนะครับ
มันก็จะไม่นิ่งสักทีพัฒนาให้เสร็จสักทีเถอะเนาะเอ๊ะตามแผนนี่น่าจะใช้เวลาอยู่นะหัวหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หัวหน้าคะแผนพอดีเลยไอ้อย่างเรื่องของแผนการพัฒนาในหนองเลงทรายเนี่ยพอดี ผู้เข้าร่วมอบรมบอกเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีเนาะจริงๆเรา ถ้าเกิด
คือตอนเนี้ยข้างในอ่ะข้างในเนี่ยก็น่าจะเสร็จไป 90% แล้ว ข้างในอะนะครับน่าจะ 90% เพราะว่ายังเหลือในจุดที่ว่า เช็คน้ำเข้าน้ำออกในป่าไคร้ตอนนี้ก็เหลือจุดนั้นแต่ก็การขุดการใช้เครื่องกลหนักอะไรก็ไม่น่าจะมีแล้วครับ
อืม
แต่ก็มีรอบๆนอกก็คือเฟส 5เฟส 6ก็เป็นเรื่องไอ้ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของชลประทานครับ
อ๋อค่ะนี่เพราะว่าเมื่อกี้ก็พูดกันถึงเรื่องของการบริหารจัดการปริมาณน้ำและคุณภาพน้ำด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอดีมีอีกประเด็นหนึ่งพอดีเลยว่าพื้นที่การใช้ประโยชน์ตรงนี้นะคะคราวนี้ก็จะมีที่พูดขึ้นมาก็คือไอ้การเรื่องของการจัดสรรพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เขตอนุรักษ์เขตใช้ประโยชน์ถ้าเกิดว่าอย่างตามตรงเนี้ยค่ะถ้าเป็นเขตห้ามล่าไปแล้วตรงนั้นถือว่าเป็นเขตห้ามทำประมงเลยไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็คือว่าในกระบวนการที่เราก็ต้องมานั่งคุยกันว่าเรา จะจัดโซนไหนที่จะเป็นโซนสำหรับการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำแล้วก็ในส่วนของตรงไหนที่เราจะใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆคือมันต้องมามันต้องมีกระบวนการในการพูดคุยกันต่อครับอาจารย์เพราะว่าตอนเนี้ย
ค่ะ
ก็คือถือว่าเราอยู่ในเกณฑ์ตั้งรับมาประมาณ 2-3 ปีในช่วงของการพัฒนาแต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นรูปร่างแล้วว่าโซนไหนมันจะเป็นอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวเราก็มาว่ากันว่าเราจะทำอะไรตรงไหนค่อยๆเสริมในเรื่องของการฟื้นฟูทั้งระบบนิเวศทั้งประชากรสัตว์ทั้งอะไรเข้าไป
ค่ะเพราะว่าส่วนมากทางเวทีก็จะพูดกันถึงประมาณนี้แหละต้องการประมาณนี้แหละแล้วก็มีในเรื่องของพอดีอาจารย์เจี๊ยบพูดไปว่าการที่ทรัพยากรสัตว์น้ำมันจะอยู่ยั่งยืนเนี่ยมันต้องมีหลักการ3ถูกค่ะหัวหน้าอันที่1คือถูกที่ที่ไหนที่เขาให้ทำทำที่ไหนที่เขาอนุรักษ์ไว้ต้องไม่ทำอันที่2คือถูก เวลาเวทีเริ่มนิ่งกันแล้ว <laughs> ถูกเวลาหมายความว่าถ้าเป็นช่วงฤดูวางไข่เขาห้ามทำก็ไม่ต้องจับใช่ไหมคะอันที่3ถูก
เครื่องมือ
เครื่องมือ นะคะก็เลยมาถึงตรงพอดีก็เลยคุยกันว่าน่าจะมีการจัดโซนเรื่องของการใช้ประโยชน์ได้ตรงไหนนะตรงไหนที่มันต้องอนุรักษ์อันนี้เดี๋ยวเราก็จะพูดคุยแล้วก็ทำกันต่อไปเนาะแต่ว่าทุกที่ต้องมีอยู่แล้วนะคะ ค่ะแล้วพอดีก็เลยมาถึงตรงนี้อีกเหมือนกันที่บอกว่าถ้าอยากให้มันพัฒนาให้เสร็จสักทีเถอะมันจะได้นิ่งเนาะคะเพราะถ้าเกิดว่ามันนิ่งแล้วเนี่ยเวลาเราจะไปปรับปรุงอะไรไปเพิ่มเติมอะไรมันจะได้แบบ สามารถวางแผนได้ในระยะยาวเกิดขึ้นได้จริงค่ะโอเคค่ะอันนี้ขอพูดเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะออกพื้นที่กันค่ะไม่ทราบทางหัวหน้ามีอะไรพูดคุยกับทางผู้อบรมไหมคะ
ก็คงไม่นะ
วันนี้จะเป็นเรื่องของการมาเป็นผู้ช่วยนักวิจัยเราอ่ะมีการทำวิจัยในพื้นที่ชาวบ้านบางทีก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเขามาทำอะไรกันอะไรเงี้ยค่ะก็วันนี้ก็เลยพากันไปจะไป ลงพื้นที่ด้วยกันค่ะ หัวหน้ามีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อคงไม่มีอะไรเพิ่มแล้ว
เอาค่ะงั้นขออนุญาตต่อเลยนะคะ
ครับผม
นะคะสำหรับผู้ร่วมอบรมนะคะเราก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มที่1คือไปเก็บตัวอย่างกับอาจารย์เก่งกับอาจารย์ก้อยนะคะจะไปทำอะไรบ้างไปเก็บแมลงน้ำแพลงก์ตอนคุณภาพน้ำไป3จุดจุดหมายเลข8จุดหมายเลข8จะเป็นตัวแทนของพื้นที่สาธารณประโยชน์ เดี๋ยวขับรถตามไปเนาะคะมีมอไซค์กันเนาะคะ <laughs> แล้วก็ขยับไปอีกนิดนึงจะเป็นจุดที่1บ้านสันขวางสันขวางเนี่ยจะเป็นตัวแทนของบริเวณเขตห้ามล่านะคะพื้นที่ของเขตห้ามล่าต่อไปขยับไปเป็นบ้านพ่อหลวงสงกรานต์เนาะคะ <laughs> วันนี้ หมายเลข7จะเข้าไปหมายเลข7ก็คือไปสระหลวง
มา
ซึ่งเป็นตัวแทนของเขตอนุรักษ์ชุมชนเขาเรียกได้ไหมคะเป็นแหล่งน้ำอนุรักษ์ชุมชนเนาะคะ
นั่นก็ไป
ซึ่งวันนี้
เฮาก็จอดเอา
พ่อหลวงเก็บปลาจาก สระหลวงเนี่ยมา อีกกลุ่มหนึ่งจะได้อยู่กับอาจารย์เจี๊ยบที่นี่นะคะก็คือดูปลาจากสระหลวงที่พ่อหลวงเป็นคนเก็บมาเนี่ยนะคะเราจะดูปลาว่าเอ๊ะเราเจอชนิดปลาอะไรบ้างมีการจำแนกปลายังไงนะคะแล้วก็จะสอนเทคนิคการถ่ายภาพทางวิทยาศาสตร์เวลาเราถ่ายภาพออกมาเนาะถ้าเกิดเราไม่จัดไม่เซตอะไรเลยเนี่ย
เดี๋ยวกลับเลย
ตัวมันจะลู่เกล็ดมันจะไม่สวยนะคะคราวนี้ถ้าเกิดใครอยู่ตรงกลุ่มนี้ก็จะได้เทคนิคการถ่ายภาพด้วยนะคะคราวนี้ตอนแรกเนี่ยบอกไว้ว่าผู้เข้าร่วมอบรมตอนแรกลงชื่อไว้ จะมีผู้ที่ลงชื่อมาเป็นผู้สังเกตการณ์อยู่ประมาณสัก 3-4 ท่านนะคะดังนั้นเดี๋ยวจะแบ่งให้เลย พ่อหลวงต้องอยู่นี่ไหมเนี่ยอ๋อเดี๋ยวพ่อหลวงเอาปลาลงแล้วพ่อหลวงไปเก็บ ตัวอย่างกับเขาก็ได้เนาะคะงั้นแบ่งตามชื่อนี้เลยไหมหรือว่าจะต่างคนต่างแบ่งกันเองกลุ่มแรกที่ต้องออกพื้นที่เนี่ยค่ะ9 คน แล้วที่เหลือเนี่ยอยู่กับอาจารย์เจี๊ยบอยู่ที่เนี่ย4 คน แล้วก็อีก4คนที่ลงชื่อมาเป็นผู้สังเกตการณ์เนี่ยสามารถไปได้ทุกจุดเลยขับอาจจะ ขับรถดูของอาจารย์เจี๊ยบแป๊บนึงแล้วก็ขับรถไปดูสักจุดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้รู้เพราะว่าการออกพื้นที่เนี่ยให้ไป3จุดเนื่องจากมันต้องฝึกทักษะด้วยจะได้รู้ถ้าทำทีเดียวมันทำไม่ได้ นะคะโอเคนะคะ อย่างนั้นให้แบ่งเองหรือให้อาจารย์เจี๊ยบแบ่ง
อาจารย์แบ่งเลยครับ
ถ้าแบ่งชื่อตามนี้เนาะหมายเลข1ค่ะพี่สงกรานต์พี่ดวงแก้วนะคะ
อาจารย์แบ่งเลยครับ
คุณลุงทรคุณสายันคุณเสาแก้วคุณทองเหลี่ยม คุณสมคุณปรารถนาค่ะคุณทรงสะอางคุณพัชรกัน คุณพี่ชัยนี่ต้องอยู่ทุกที่แล้วล่ะเนาะเราต้องไปด้วยกันทุกที่
ครับ ครับ
คุณประวิน คุณเอกลักษณ์ค่ะนี่จะต้องไป ถึงคุณประวินก็ได้ค่ะ แล้วแต่อันนี้ก็จะมีของตัวแทนของเขตหรือเปล่าคะ มีไปยัง
มีสองคนนะครับ
คืออยากให้เป็นแบบนี้คือมีตัวแทนของเขตไปทั้งกลุ่มออกฟิลแล้วก็อยู่ดูปลา อย่างรายชื่อดังที่กล่าวข้างบนเนี้ยไปเก็บ แมลงน้ำเก็บแพลงก์ตอนเก็บคุณภาพน้ำได้ไหมจ๊ะ แต่ถ้าเกิดอยากแลกกันแลกกันเองได้นะ แล้วที่เหลือค่ะที่เหลือพี่เกษมอยากไปหรืออยากอยู่กับหนู ได้เนาะ
ต้องไป เรียมพ่อป่านี่ก็ต้องไปฮะขอป่าเนี่ย
พี่เกษม พี่ คุณอุภากรคุณปาริชาติคุณอุไรพรคุณพัชรินอยู่ที่นี่ด้วยกัน แต่ถ้าเกิดอยากแลกได้นะคะ แลกอยากแลกไปดูทางนู้นด้วยอย่างเงี้ยได้นะ โอเคไหมคะไหนใครได้ออกพื้นที่ไปกับอาจารย์เก่งอาจารย์ก้อยอาจารย์เก่งอยู่ไหน อาจารย์ก้อยเนี่ยค่ะใครจะออกเก็บตัวอย่างไปกับอาจารย์เก่งอาจารย์ก้อยไหนใครนะเมื่อกี้เอ่ยชื่อไป ได้ไหมคะ เนาะ
ก็อยู่นี่
ไปแล้วก็เดี๋ยวอยู่ที่นี่ประมาณแค่4คน5คนพอแล้วค่ะ
ไปออกแรงกันค่ะ
เอาไปออกแรงเนี่ยอะไรนะน้ำ5สี ไปไหนลูกทางนี้จะไปไหนครับ ไปเก็บอะไรครับลูก
ครับผมตอนนี้กิจกรรมก็จะมีการออก
เดี๋ยวก่อนไปเอาข้าวเหนียวด้วยใครยังไม่ได้ข้าวเหนียวใครยังไม่ได้กาแฟ
พื้นที่นี่ ออกภาคสนามครับก็จะมีการแบ่งกลุ่มกันสามกลุ่มเพื่อไปเก็บตัวอย่างน้ำนะฮะเป็น3จุดนะฮะ หมายเลข8นะฮะเป็นที่ประมาณบริเวณครัวหนองเลงซ้ายครับ แล้วก็หมายเลข1นี่จะเป็นเกือบถึงท่าเรือหนองเลงซ้ายครับอยู่ด้านทางทิศตะวัน ตกนะแล้วก็ใจกลาง หนองเลงซ้ายตรงสระหลวง บ้านสันสลีครับหมายเลข7นะฮะ ก็เป็นการ ซุ่ม ตรวจคุณภาพน้ำนะซึ่งเจ้าหน้าที่ ผู้นำกลุ่มของแต่ละกลุ่มก็ ทางม.พะเยาเพิ่นก็จัดไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็แฮมจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดที่เขาจะต้องสังเกตการอยู่ที่เขตทำลานี่จะเป็นการ เรียกว่าศึกษาเรื่องปลาที่ได้จับมานะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ผมก็คงจะเก็บภาพบรรยากาศรวมๆมาให้ ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะฮะ นี่
ฮะ
ซึ่ง วันนี้ก็
บอกว่าผม
ถือว่าอัน ยังเป็นกิจกรรมใหม่อยู่ฮะคือ ทางม.พะเยาเปิ่นกระทำการวิจัยนี่มา
ผมก็บอกว่า
2-3 ครั้งแล้วนะในหลังจากที่มีการขุดลอกหนองเล็งทราย สวัสดีครับหนุ่มน้อย นี่ น้องปกป้องนะฮะไม่ได้เจอกันนานเลยสบายดีไหมครับ
สบายดี
คิดถึงฟุตบอลไหม
ครับ
คิดถึง
คิดถึงเดี๋ยวครูมาสอนใหม่นะ
ผมบ่ได้ออกอ่ะ
สนามใกล้ทำเสร็จแล้ว
มีก็มี
โอเค
ผมยังบ่ได้ออกนะแต่กากับพงกับเข้าเห็นเปิ้น
เดี๋ยวครูทำงานก่อนนะครับ ครับสิ สวัสดีครับ ปลาละออนมาแอลได้แล้วครับแหละ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรม นี่ฮะตอนนี้นะฮะ
แหมก็หลงเรีย
ไปนะครับท่านประธานสายันไปกลุ่มไหน
เดี๋ยวไปแฝงจ้างด้วยนะ
ฮะ
ไปที่กลุ่มคนบ้านเป็นสาบหลงกัน
อ๋อไปพุ่นเนาะ
ของพื้นที่
เอาพื้นที่สันสลีเดี๋ยวตัวไปครับ
แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายไปย่าจ้างไป
ที่ไหน
แฝงจ้างวันปุ่นหลงเรียม
ถ่ายรูปเลยจ้างไปจะเห็น
จ้างที่ไหนมั้ง
ที่ศูนย์ไป
ศูนย์ไม่ศูนย์ไหนศูนย์สีถ้อย
ซอยแรกนะ
ฮะ
ศูนย์ซอยแรกเลย
ศูนย์มัน สันขวางนะคะ
อ๋อศูนย์ประชุมนะ แปลงจ้างตอนบ่ายแหละ
มาเดี๋ยวเปิดถึงแปลงแล้วคนเอา
โอเคเดี๋ยวไปแอลหา
ไอ้พอถ่ายรูปให้ลง
ครับครับครับ เป็นจ้างไงอย่ามาหัวเนาะ
จ้างไม่จ้างไปเฮ เป็นนะขอฝนขออย่างเงี้ยเหรอ
ให้ขอฝน
ขออาจารย์สมเป็นฝนเก้าฮัน
อ๋อแหละเดี๋ยวแวะไปแอลพอ นี่ถึงขั้นขอฝนกันเลยเนาะบ้านเฮาเนาะ <laughs> โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามี3จุดที่ออกไปแล้วก็อาจารย์เจี๊ยบน่าจะอยู่นี่ก่อนนะฮะ รู้สึกว่าแต่ละคนมาอบรมวันนี้กันยัง มีข้อมูลเรื่องป่าน้อยอยู่โอ้
เสร็จแล้วก็ซับเป็นจิ้นลงหม้อ
โอ้นี่ตัวนี้ได้ซาหลวงเลยกะ แม่นก็ครับ อันนี้
พ่อหลวงสันสลี
นี่โอ้นี่ป่าข้าวครับนี่
ครับ
โอ้ นี่ โอ้ได้ป่าจากสระหลวงมาอันนี้ บ่อหลวงสันสลีเหมือนกัน
ใช่ครับจุดเดียวกันแต่ว่าขนาดตาข่ายคนละตากัน
โอเคครับ นี่เป็นป่าที่อยู่ในหนองเขานะป่าข้าวนะแล้วก็มีแหมหลายชนิดที่ปหลวงสงกรานต์ได้จับมาฮื้อ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าอาจารย์เจี๊ยบเปิ้นจะมีกิจกรรมอะไรอย่างให้ผู้เข้าอบรมได้ทำพ่อง ผมคงจะต้อง ประกบกับอาจารย์เจี๊ยบไว้ก่อนนะเพราะว่า โอ้ปะทะเพเพ กำหนดการต่างๆนี่ต้องอยู่ที่อาจารย์เจี๊ยบแล้วครับ <laughs> วันนี้ผมประกบอาจารย์เจี๊ยบก่อนนะฮะ ขอประกบอาจารย์เจี๊ยบซะหน่อยนะฮะ
อ๋อค่ะวันนี้ จะดูปลาที่
ครับ
บ่อหลวงค่ะมีแค่จุดเดียววันนี้เอามาจุดเดียวเอามาดูกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวของจุดอื่นๆนี่เดี๋ยวว่านักวิจัยจัดการอีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับ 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 เดี๋ยวขอข้อมูลเบื้องต้นสักนิดนึงนะครับเดี๋ยว
ค่ะ
ผมอยากให้อาจารย์เจี๊ยบได้พูดถึงที่มาที่ไปแล้วก็จนมาถึงกิจกรรมวันนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็จะมาถึงวันนี้มีจุดประสงค์อะไรยังไงบ้างเผื่อที่ท่านผู้ชมติดตาม ยังไม่มีจุดเริ่มต้นอะไรเลย มาเจอคลิปนี้ปุ๊บเดี๋ยวงงครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสอบถามอาจารย์นิดนึงครับว่า โครงการนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรครับผม
อ๋อค่ะ
ครับ
โครงการนี้จริงๆแล้วก็เป็น
เดี๋ยวขอให้อาจารย์แนะนำตัวก่อนนะครับผม
อ๋อ ค่ะ <laughs> อาจารย์เจี๊ยบนะคะชื่อศิริลักษณ์ตันเจริญค่ะอยู่ที่สาขาวิชาการประมงมหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์มีความสนใจศึกษาเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพของระบบนิเวศทางน้ำค่ะซึ่งเราก็ทำการศึกษาที่หนองเลงทรายนี่แหละแล้วเราก็มีข้อมูลตั้งแต่ก่อนที่จะขุดลอกค่ะก็คือทำการศึกษาเมื่อปี58ก็จะพบว่าเอ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรปลา
ครับ
แมลงน้ำคุณภาพน้ำหรือว่าแพลงก์ตอนซึ่งเขาเป็นอาหารธรรมชาติของสัตว์น้ำเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ในระดับที่ใช้ได้แหละนะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีการ ขุดลอกซึ่งจริงๆการขุดลอกเนี่ยก็เป็นแผนการพัฒนา